สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW26 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนเข้าจับกุมเครือข่ายยาเสพติดที่มีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่อุทัยจำนวน3รายพร้อมของกลางยาบ้ายาไอซ์และอาวุธปืนจากการสอบสวนรับสารภาพว่ายาบ้าจำนวนดังกล่าวได้รับมาจากเอเย่นรายหนึ่งในย่านตำบลคลอง7อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งหมดมาทำการบันทึกการจับกุมก่อนดำเนินคดีและขยายผลต่อไป นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นแสดงความคาดหวังว่ามหกรรมกีฬาโอลิมปิกครั้งต่อไปที่จะจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวในปี 2563 นั้นจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศได้และช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว 2 เท่าหรือ 40 ล้านคนในปี 2563 ตามเป้าหมายที่วางไว้นอกจากนี้การเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะช่วยทำให้ธุรกิจกีฬาของญี่ปุ่นมีความคึกคักมากขึ้นโดยในส่วนของความพยายามที่จะผลักดันให้อุตสาหกรรมกีฬามีส่วนผลักดันตัวเลข GDP เพิ่มขึ้นนั้นนายอาเบะเสนอว่าจะทำให้กีฬาเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศให้ได้ติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW26 ครับ